สวยทุกว่าโคลาวอ่ะวันนี้อไปแล้วนะสปีดจับใจอีกแล้วค่ะวันนี้อะไรหรอี่ค่ะขออีกครั้งค่ะขออีกครั้งได้ไหมคะเริ่มใหม่คเลยนะชีวิตใหม่ต้องขันใหม่ไม่ต้องอะไรนะขันหลักชีวิตใหม่ขันหลักไม่ได้ก็ต้องไปข้างหน้าให้มันสุดตอนนี้ก็เลยไปขนาดไหนแล้วไปไกลขนาดไหนแล้วคะจากชีวิตเดิมก็ได้ทำอะไรใหม่ๆอย่างเช่นโปรเจกต์วันนี้ที่มาทำอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบว่า มีโอกาสได้ทําเปิดรับทุกโอกาสในชีวิตคลองอะไรใหม่ใช่ค่ะอันนี้แน่นอนวันนี้อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือซิตคอมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโอกาสใหม่ๆที่จะได้ร่วมทำเกิร์ลเลอรก็เป็นแบบโอกาสใหม่ๆก็โอกาสใหม่ๆอื่นที่จะมาในชีวิตก็มาได้เลยลองมาได้เลยลองมาได้เลยลองมาได้เลยเชิญสิ่งต่างค่ะตื่นเต้นกับทุกโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาพี่ตะกี้พี่ปอนหมอก็ข่าวด้วย จริงเหรอลองถามดูเอาเรื่องซีรีส์นี้ก่อนนิดนึงก็ได้ว่าเราเตรียมตัวยังไงบ้าเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นรูปแบบหนึ่งรูปแบบใหม่สําหรับดูเกิดเลยใช่ไหมคะเตรียมตัวยังไงหรออย่าว่าโยเตรียมเปิดใจละกันอย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำสําหรับตัวเองสำหรับนักแสดงนะคะนักแสดงเนี่ยก็เปิดใจรับไม่ปิดกั้น คือถ,ถ้ามันจะเป็นกำมีกำแพงเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นใหม่ในย่าอันนี้ก็เปิดใจเต็มที่เขาให้ไปเรียนการสแสดงเพิ่มเติมก็บายพร้อมค่ะเพราะว่าอ,อ,อย่างบนเวนทีคุณิอง์นก็บอกว่าคนที่จะมาเล่นนะก็แบบต้องเปิดใจเรื่องการรักเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยตัวเราอะค่ะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องเพศเดียวกันเลยเขาอย่างเวลาทํางานเนี่ยก็เจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ปรักเพศเดียวกันซึ่งเราก็ไม่ได้ติดไม่ได้ไม่ได้ติดไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ก็แเคมีทุกคนเป็นเคมีกับกันไงเป็นยังไงวะเป็นไงอะคือยังไม่เห็นไงคือยังไม่ได้เห็นตัวเองบนเวทีก็ไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าเห็นกันไงก็รู้สึกว่าแบบมันก็มันก็ไปได้น้อแล้วเราแบพยายามแบบกินจิ๊ปอะไรแล้วก็แต่ขลุบสุดๆขลบสู้ตาเหมือนกันอันนี้เห็นมั้ยเมื่อกี้เห็นตอนที่พี่ถ่ายอะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเชอนยอมสู้สายตาอาากมัเออ ที่เขาพูดว่าแหลเอ้ยเขาชอบมองผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยยังไงหรือว่าใช่เพราชมเราสวยตลอดเราเปลืองมากทุกฝั่งเลยอยู่เขินค่ะเขินเขินก็หรือว่าคุณกระแตเขาคิดจริงแล้วกับพาร์ทเนอร์เคยเตรียมตัวกันยังไงบ้างต้องมีมีเวิร์กช็อปกันไหมหรือว่าเดี๋ยวมีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวิร์กช็อปแน่นอนจริงๆอ่ะ รู้รายละเอียดกับซีรีส์ที่เป็นเกอร์ล่เนี่ยเมื่อไม่นานนี้เองวต่อไาเวิร์ช็่ปเวอรอยังไม่ได้เริ่มเลยแพูจริงแล้วม,มต้องดูอเาเห็นบทนด้อ่านบทรืองใัวว่าน่จรสว้างต่ปปือก,กี้พี่ปอนเล่าดีเทลให้ฟังอ่ะเอ้ยมัน,ม,นมันน่าสนใจมันดูมีความเป็นแบบจรกาแบบฮอลลีวูดเนาะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเรือมาขอทีมเขาทำถึงทุกทีเตยมตัวเตรียมใจยังไงคะไม่ติดเลยทำให้ถึงนะคะแล้วคู่เราเขาจะเขาจะกล้าทู่ขนาดมองตาไม่กล้ามองู่มาเขาถางกันแตทกทตัดเลยเขาถ่างกระแตก็อย่างที่จะพูดเป็นเวทีที่นี่เขาทำถึงพร้อมค่ะทำให้ถึงนะคะไี่เลยอยากจะบอกเขาไม่ละถ้าต้องเข้าถ้าต้องเข้าเติมนั้นก็ได้เหรอเาก็ได้เหรอ เตรียมตัวนะคะกระแต่แล <อ pale. S 2> ้วเร,เราไม่ได้มีลิมิตต้องรับสินใช่ไหมคะไม่ติดไม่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 ติดเลยะคะ<อ>่ะเติมใจมา,มากๆไม่มีอะไรให้ติดแล้วค่ะ<อ> <laughs> รุ่นนี้คือไม่มีอะไรให้ติดแล้วใช่ไหม <laughs> เรารู้สึกแบบเที่ยตามัไงบนะ้างเพราะหลายๆคูก,ก็แจ้งเกิดเหมือนกันเลยนะ,ะเต <ฮะ S 2> ิมเลยว่าตื่นตื่นเต้นค่ะกานตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่วันนี้ที่ประกาศว่าแบบเป็นพาดรอบเดอะบิอันคลาวนแล้วก็ อยอะว่ามันน่าจะมีอะไรอีกหลายอย่างาให้ตื่นเต้นไม่ใช่แค่ตัวเกิร์ลเลิฟตัวซินคอร์พี่โยรู้สึกว่าโย,ยาตื่นเต้นกับการที่จะได้รับบทน,นั้นตื่นเต้นที่เมื่อไหร่โปรเจกต์นี้จะเริ่มจะเริ่มเมื่อไหร่จะปิออนแอร์ที่ไหนบทบาทมันจะเป็นยังไงอะ่ะรู้สึกวันนี้ตื่นเต้นกับทุกสิ่งที่โปรเจกต์ที่ได้ประกาศไปคแล้วก็รอดูแล้วกันเนาะค่ะตอนนี้ก็ยังไงคะชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ที่สดใส ดีค่ะดีค่ะดีอย่างที่เคยพูดไปเลยว่าครั้งค่อยๆก้าว<อ>เออค่อยๆก้าวแต่ว่าอยากก้าวด้วยความมัน่นคงตอนนี้เราก็แฮปปี้กับการทำงานแฮปปี้กับเพื่อนแฮปปี้ได้อยู่กับหมาอะไรอย่างเงี้ยก <c oughs> ็พยายามรับแต่พลังบวกทุก่วงอาหาเก้าวเนี้ยมันคนร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ,อยัง ผลอะไรคะผลกับสิ่งเดิมๆสิ่งเดิมสิ่งเก่าๆมัผลลอยไปสิ่งี้เอย่างนี้โย้ว่าพูดไปก็เดี๋ยวแบบอาจจะพูดแบบเป็นแค่คำพูดรอดูละกันเออต้องรอดูต้องรอดูการกระทำว่าที่การกระทำทุกวันนี้มันก้าวคนหรือยังอาจจะมีแบบ next episode ให้รอติดตามรอดูแล้วกันไม่อยากพูดเยอะแต่ชัดเจนเป็นก้าวที่ไม่พอยาอะไร หลออดด่้วยรก็ตอนนี้ก็รู้จักแบบก้าวไปข้างหน้าค่ะตสดงว่าต้องแต่ดตัวดีๆหอมใช่ไหมคะหอมหรอยังไงเไม่ได้หอมไหมหอมไหมไม่หอมนะหอมแต่กับเพื่อนยังไม่มีใครมาดูแลหรอไม่ไม่มีค่ะไม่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 มีจริงๆอยู่แต่กับเพื่อนเอนจอยกับเพื่อนหอมแต่กับเพื่อน เย็นเป็นเพื่อนอยู่แต่ว่าถามว่าตัวเราแฮปปี้ไหมตัวเราแฮปปี้มากที่มีโอกาสได้กลับมาโสดอีกครั้งได้เอ็นจอยชีวิตโสดแบบสุดๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็เอ็นจอยชีวิตโสดให้มันเต็มที่เพราะว่าถ้าไม่โสดครั้งต่อไปก็จะไม่โสดนานแล้วนะจะไม่โสดไปเรื่อยๆแล้วนะพคุณใ่นี้ก็ยังแบบหนุ่มๆมาจีอะไรนะคุณบอาเอ้ยวุ้นเล่นวันนั้นที่ไปออกรายการใช่ไหมคะ คบหาหรือคบใครเนี่ยเราก็ไม่อยากมองระยะสั้นเราก็อยากจะมองระยะยาวๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รีบร้อนเลยเอาให้ช้าแต่ชัวร์ดีกว่าตอนนี้เอาคนเข้ามาแต่เราไม่เลือกเองหรือเปล่าไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆค่ะอยู่แต่ว่าเราไม่เปิดใจใช่ไหมเปิดใจนะเปิดเปิดเปิดมาป้าแต่ไม่เลือกแต่ไม่เลือกแต่ไม่มีหรือไม่เลือกเปิดมากๆไม่มีค่ะอยู่แต่เพื่อนหรือว่าหรือว่ากำแพงเราหนาไปป้า แพลงเพื่อนเหรอคะแกแ้งเพื่อนขนาอยู่เพื่อนเขาก็อยากให้เราผัดผักดันเราอยู่นะเพื่อนเพื่อนอยากให้มีเพื่อนอยากผัดด้านแต่ว่าเพื่อนจะต้องแน่ใจว่าสิ่งที่แนะนําสิ่งที่อะไรมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราจริงๆอ๋อจริงไหมเนี่ยหรอหรือว่าต้องผัดมาทาเพื่อนระโย่ะต้องผัดมาทาเพื่อนอยางเียอืมไม่รู้สิแต่เพื่อนอย่างอย่างอย่างที่บอกว่าเเป็นคนเพื่อนเยอะแล้วเพื่อนก็อาสา ี่จะเป็นแบบสกรีนให้แบบหลายชั้นมากหลายๆท่านก็พยายามที่จะแบบว่าต้องผ่านชั้นต้องผ่านชั้นอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่เพื่อนบอกว่าห้ามคนเนี้ยแบบเนี้ยไม่เอามี่ไหมโยพูดสีไอ้ที่คนเนี้ยไม่ได้แน่นอนแล้วมาพูดชาดิ์เงี้ยเพื่อนแคปพูดว่าอย่าเดินกลับจบนะจบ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 เดินกลับต้อนขอแค่นี้หรือว่าเพื่อนรู้ว่าเราเดินพูดเทเซนซ่า ปลาไข่ปลาไข่ไขโอ้โหโอเคล่าสุดเลยแล้วล่าสุดเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้าเก็บมาเมื่อเช้าเลยวางยาสลบเยอะไมหมหมอก็ออมสิบกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ <c oughs> คุณหมอแจ้งอีกทีว่าสมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็เป็นเป็นตัวเลขที่ทั้งโยแล้วก็คุณหมอค่ะก็ดีค่ะวิววางแผนแบบว่าใดๆมันก็ต้องหาคนมามาแล้วแหละมาแล้วแหละมาร่วมใครแล้วแหละจัเจอแล้วไม่ได้อโย่จับเจอแล้ไม่ได้ ไี่ด้าช่ายเขาให้ติ๊กนะว่าถ้าสมมติใช้อะไม่ได้ถูกปลามาใช้เนี่ยจะให้ทำอะไรไะ่ห้ทำอะไรก็ติ๊กชอยส์ไปเรียบร้อยแล้วว่าถ้าสมมติไม่ได้ใช้เนี่ยให้เอาไปทำอะไรแต่ว่าทางนี้ทางนั้นอยากใช้ค่ะตั้งใจเก็บสักกี่ใบเนี่ยคะี่เราตั้งเอาไว้น่าจะได้สิบนะอันนี้คิดเองว่าน่าจะได้สิบแต่ว่าทางนี้ให้นันรอผมรอรอผปจากคุณหมอแล้วก็เก็บไว้ยาวๆสิบปีเลยนะคะ โอ๊ยติดเลยหรอขนาดนั้นเลยหรอต้องรีบใช้หรือป้าไเนนี้ก็ดีนะชาชาจะชัวร์ดีกว่าแต่ถ้าได้มาก็ใช้เลยเนาะวกเลือกก่อนนะว่าเลือกเาลือกใช้ตัวไหนโอเคลองกได้ยินเชือนะคะเดียวรัชาชาทีนึงได้ไหมได้ครับ้าครับหน้ารับนึ่งชออ